สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม IT GARK-GARK นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างไฟล์ ISO นะครับผมจากแผ่น CD หรือว่าแผ่น DVD นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับผมผมก็จะสร้างเป็นไฟล์ ISO นะครับโดยที่ผมมีแผ่น CD ที่เป็นแผ่นระบบปฏิบัติการอยู่หนึ่งแผ่นนะครับแต่ผมไม่มีไฟล์ตัวนี้นะครับถ้าผมจะเก็บไว้ในลักษณะของแผ่น CD เนี่ย ระยะยาวเนี่ยตัวนี้มันจะมันจะเสียได้นะครับผมก็คือแผ่น CD เนี่ยตามที่เรารู้กันนะครับผมก็คือมันอาจจะมีขูดมี เสื่อมสภาพของแผ่นแม่เหล็กต่างๆนะครับ วิธีที่จะเก็บรักษาได้นานๆนะครับผมก็คือเราต้องแปลงกลับมาเป็นไฟล์แล้วก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับเหมือน ISO ที่เราได้เคยดาวน์โหลดมานั่นแหละครับผมสำหรับใครที่มีแผ่น Windows แท้นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมมาดูวิธีการกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักโปรแกรมกันก่อนนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Format Factory นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมก็คือเราไว้ใช้งานแปลงไฟล์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม วิดีโอต่างๆนะครับผมอันนี้เราแปลงได้หมดเลยสำหรับโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะครับผม ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับ ทีนี้นะครับให้เราทำการใส่แผ่น Windows หรือว่าแผ่นอะไรก็ได้นะครับที่เราต้องการสร้างเป็น ISO เก็บไว้นะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นแผ่น Linux นะครับเพราะว่าผมมีอยู่ Linux อยู่นะครับแต่ถ้า Windows เนี่ยผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ write เข้าแผ่น CD สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะใช้จาก USB มากกว่านะครับแต่ถ้าใครที่มีแผ่น Windows ที่เป็น Windows แท้ที่เป็นอยู่ในแผ่นในรูปแบบของแผ่น CD เนี่ยผมก็อยากแนะนำให้ลองก๊อปไฟล์เก็บไว้ในลักษณะนี้ดูนะครับผมเราจะได้เอาไปใส่ใน USB แล้วก็ไว้บูตไว้ติดตั้งเครื่องนะครับใน ในครั้งต่อๆไปนะครับ เริ่มแรกนะครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมให้เราไปที่เมนูตัวนี้นะครับผมที่เป็นอุปกรณ์ ROM DVD CD ISO นะครับมันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับให้เราใส่แผ่นนะครับแผ่นที่เป็นแผ่น บูตของเราหรือว่าแผ่น Windows หรือว่าเป็นแผ่น โอ เอส ต่างๆที่เรามีอยู่นะครับที่เราต้องการเก็บไว้เป็นไฟล์ ISO นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราคลิกตัวนี้นะครับผม ที่เขียนว่า DVD นะครับ slash DVD slash แล้วก็ CD ไปยัง ISO นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ มันก็จะขึ้นลักษณะนี้มานะครับเราก็สังเกตดูตรงนี้นะครับเป็นชื่อ ไฟล์ที่มาจากแผ่น CD หรือว่า DVD ของเรานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไฟล์นะครับผมแล้วก็ตำแหน่งที่อยู่นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมผมก็จะเปลี่ยนเป็น ไปที่แปลงไฟล์ของผมตรงนี้นะครับโฟลเดอร์แปลงไฟล์ที่ผมได้สร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็กดแปลงนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดเริ่มอีกทีนะครับผม ก็ให้เราทำการรอสักครู่นะครับผมโปรแกรมจะทำการ Copy แล้วก็แปลงไฟล์ให้เรานะครับ เป็นไฟล์ ISO นะครับผมขึ้นมานะครับ หลังจากโปรแกรมได้ทำการแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับผมหรือว่า Copy ไฟล์ออกมาให้เราเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์มันก็จะเป็นในรูปแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็นไฟล์แบบนี้นะครับผมเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล ISO นะครับ เราสามารถนำไฟล์พวกนี้เนี่ยเก็บไว้นะครับ แล้วก็สามารถนำมาไว้ burn เป็นแผ่น DVD หรือว่า CD ได้ในภายหลังนะครับผมหรือว่าจะไปทำเป็นบูตที่เป็น USB นะครับ เหมือนที่เราเคยทำกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแปลงไฟล์นะครับจากแผ่น CD หรือว่า DVD กลับมาเป็น ISO นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ